สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ มีเขายายเที่ยงทริปเขายายเที่ยงนะครับ กับพี่ไก่20 คน20 คัน40-50 คนได้ นัดเพื่อน
มาแล้วอีกกลุ่ม
มาแล้วอีกแก๊งหนึ่งไม่ไปอีกแก๊งหนึ่งแก๊งเราเนี่ยแหละ กำลังรวมตัวกันอยู่ เดี๋ยวรอเพื่อนมาครบก่อนออกประมาณ7 โมงนะจ๊ะ นี่นำโดยแฟรงกี้พยาฮี มังกร รวมตัวกันอยู่นะยังไม่ทันออกก็ฝนตกแล้ว
เอาถึงป้ายกระตกแล้ว
<laughs> กูตาเช็ดกันมาตั้งเงาเลยรถเช็ดมา
เข้ามาก่อนใต้สวัสดีค่ะ
เช็ดมาให้เปียก ใกล้ครบองค์ประชุมแล้วนะฮะตอนนี้รอฝนตก
ไม่สรุป
รอฝนตกเพิ่มนะไม่รอฝนหยุด
ไม่สรุปถึงกับไอ้ พิรัตเขายังไง
เหลือไอ้บิ๊กอะ ถึงปตท.ทับลานนะครับ จอดพักตามอัธยาศัยรอแก๊งแม่บ้านรถสวิตอีก 3-4 คัน กินข้าวก่อน แล้วขึ้นได้ต่อ ขี่ไปตกบ้างแล้วร้อนบ้าง ยืนพื้น120อ่ะเดี๋ยวไปลุยต่อกินข้าวก่อน ตอนนี้ยังไม่ตกนะครับเดี๋ยวสักพักเรารอนั่งกินข้าวดีกว่าฝนจะตกแล้วเราก็จะไป นี่น้องแอนสบายจัดมารถยนต์ ทุเรียนอีกแล้ว นี่อยู่กับเพื่อนใหม่เราพี่ฟุกกับพี่กรณ์นะสวัสดีสวัสดีสวัสดีครับเดี๋ยวคืนนี้ไปเมากันข้างบนนะจ๊ะ ก็คือมานี่คนนี้นะครับมาสายนะตอนแรกฝนไม่ตกตกนะฮะรอพี่เขาสายก็อยู่สองคน
ขอยืมเช็ดมั่ง
เดี๋ยวขึ้นไปซ่อมข้างบนไปแก้งานด้วย
โอ้ฝนตก
ไม่แน่ หมดยังวะ ถึงที่พักเรียบร้อยนะครับ เข้าน้ำ เพื่อนๆก็เข้าที่พักอยู่ตาม สารผมตุ้มไม้ happy บรรยากาศโคตรดีอ่ะดีมากอ่ะ ดีทั้งแดดทั้งฝนเดี๋ยวเย็นนี้ปาร์ตี้กัน มีเพื่อนๆมีพักรีสอร์ทข้างๆด้วย รีสอร์ทน้ำนะจ๊ะแฟรงกี้จ้านี่แฟรงกี้นะจ๊ะ เอายังเอาอะไร
ร้านทางขึ้นไงเห็นไหมร้าน
ฮะ
มันไม่ได้มันต้องห้อยข้างล่าง
ได้อยู่ได้อยู่ มาแล้วครับพี่ออฟเพิ่งมาถึง เขาวิ่งขึ้นมาจากเชียงใหม่ โอ้แดดดีมาก อันนี้รถพวกเราหมดเลย เหมารีสอร์ทไปแล้วเรียบร้อย นี่ขึ้นมาข้างบนสันเขื่อนนะต้องใส่หมวกแบบนี้ นี่ทุกคนก็โดนหมด ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปดูหมวกแต่ละคน ไม่รู้เจ้าของเก่าตายแบบไม่รู้ไปเช่ามา20 บาท ฝนจะตกแล้วไปก่อน สวยนะครับต้องเช่าหมวก20 บาทนะครับ
ตอนที่ยังเด็กเราทะเลาะแล้วก็เลิกกัน ตอนนี้คิดถึงคงจะไม่ทัน วันและเวลาที่ได้ใกล้กัน คิดถึงมากตอนที่เดินจับมือเธอเดินกลับบ้าน คิดถึงเสมอตอนที่วัยจัดจ้าน ไม่เคยเข้าใจว่าอะไรทำพลาด ปล่อยให้เธอหลุดมือไปจากที่เจอแล้วก็พลาดกันแยก แบ่งคนละทาง เดินคนละเส้นบนถนนคนละทาง ผ่านไปกี่ปีไม่เคยลืมความทรงจำที่เคยทำมันกับเธอคงจะเป็นเรื่องของวันและเวลาอยากย้อนกลับไปเพื่อจะบอกเธอ ไม่ได้มีอะไรมากแค่อยากจะกอดเธอ และก็บอกมันครั้งสุดท้ายแค่ได้กอดมันครั้งสุดท้ายก่อนที่เราต้องจากกันตลอดกาลผมรักเธอ
ถ้ามี time machine จะ
ย้อนเวลากลับไปในตอนที่ฉันได้พบเธอ จะกอดเธอให้นานจับมือเอาไว้ไม่ปล่อย แต่คนเราย้อนเวลา กลับไปไม่ได้หรอกเราย้อนเวลา กลับไปไม่ได้หรอก
오빤 강남스타일.
เช้าวันใหม่ห้องสวยงาม เดี๋ยวลงกินอาหารเช้าแล้วก็เดินทางกลับบ้านนะจ๊ะ ไปแวะคาเฟ่ที่หนึ่ง ไม่มีหมอก อุ๊ย เราเตรียมตัวกลับนะจ๊ะ เห็นของก่อน เช้ามายังสวยเลย ห้องพี่คืนนะ เดี๋ยวนะ เดินทางกลับนะครับ มีคนเมาขับรถไม่ไหวขึ้นหนึ่ง เดี๋ยวรอถ่ายรูปหมูก่อน ถ่ายรูปหมูก่อนถ่ายรูปหมูก่อน รอถ่ายรูปหมูก่อนกลับ ถนนสวยจ้ะ เหมือนเพิ่งลาด โอเคเดี๋ยวมากินข้าวที่อะไรวะ เขื่อนลำตะคองอะไรเนี่ยแหละ ก่อน จะ เอฟพี่ตายพามา งามตลอด โอเคเดี๋ยวกลับบ้านแล้วเจอที่พัทยาบ๊ายบายจบทริป บ๊ายบาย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 เจอกันทริปหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีกล้องสวัสดีกล้องปิดกล้องแล้วปิดกล้องแล้วเจอกันทริปหน้า
มีไหมเบอร์อะไร ลองเอาไป ไปถึงบ้าน ถ้ามันไม่ พร้อมตั้งง่ายมากเลย เฮ้ยตั้งมันไม่ได้ยากหรอก ไขนี่สองอัน ตรงเหลี่ยมมี
เอา
ไม่
เหลือรถตู้ใช่ไหมเนี่ย
ฟาดมันขับมันจะฟาดหัว
ถ่าย
เฮ้ยมีเพลงฟังชอบจังเลยเนี่ยบรรยากาศอย่างนี้ นี่ไปถ่ายด้วยหน่อยดิ เขาถ่ายกันใหญ่เลยเออให้ชัดถ่ายให้ดีกว่า
โอ้วิวดีมาก
โอ้วิวดี
ทำไมต้อง
ชอบจังเลยเพลงก็เพราะด้วยอ่ะ
อ้วนอ้วนหลบหลบหลบ
โดนไล่ไล่ไม่ว่าบูลลี่ด้วย